สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วอีกเช่นเคยค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับแนวทางตัวเลขในการนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะสำหรับงวดนี้ 10 ขออภัยค่ะสำหรับงวดนี้ 1 ตุลาคม 66 เนาะค่ะ คลิปที่คำแก้วจะนำเสนอในมือนี้ก็คือ เลขวิ่งเงินแสน เลขวิ่งเงินแสนของคุณยายเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาก็คือ แตกตรงๆทั้งบนล่างก็คือคุณยายให้เลขวิ่งมาออกทั้งเลขบนและเลขล่าง ออกตรงๆเลยเนาะค่ะ ก็ถือว่าคุณยายนี่แม่น แม่นแทบทุกงวด แต่ก็จะมีเลขเจาะที่คุณยายเจาะแล้วที่คำเกี่ยวบอกกับท่านผู้ชมตลอดทุกๆงวดว่า คุณยายให้เลขเจาะไม่ค่อยจะตรง แต่เลขวิ่งของคุณยายน่ะตรง เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็อาจจะต้องไปหาเลขจับใส่เอาเองเนาะหรือไม่ก็เอาเลขชอบมาเอาใส่กับเลขของคุณยาย แต่งวดนี้คุณยายมาแบบใหม่ค่ะ คุณยายจะให้เลขวิ่งมาก่อนในรอบแรก แล้วเดี๋ยวคุณยายจะวิเคราะห์ตัวเลขอะไรต่างๆก่อน แล้วโค้งสุดท้ายคุณยายจะมาปล่อยเลข3ตัวแล้วก็2ตัว ก็คือว่าให้เลขวิ่งสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเลขวิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมาให้ตัวเลขเจาะ เพราะว่าคุณยายเคยให้ลักษณะนี้เมื่อหลาย ๆ เดือนที่ผ่านมาแล้วมันออก เดี๋ยวลองเอาแบบนี้ดูบ้างค่ะ อันนี้เลขวิ่งของคุณยายงวดที่ผ่านมานะคะ 16 กันยาที่ว่าเขาเนาะค่ะคำเกี่ยวไหเบิงเพราะว่า ท่านผู้ชมบางท่านบอกว่า ไม่เห็นไม่ได้ดูแม่นหลังออกหรือเปล่าเนาะค่ะ ก็คือว่าที่คำเกี่ยวบอกว่าเลขไหนเข้าก็คือมันเข้าคำเกี่ยวได้ให้ไว้ก่อนเลขออกจริงๆ แต่ท่านผู้ชมอาจจะพลาดไม่ได้ดูเนาะค่ะ อันนี้เลขของคุณยายงวด 16 กันยา 66 คุณยายให้วิ่งบน 8 เลขออก 812 ก็คือเข้า 8 มา 8 เนาะเลขมา 812 คุณยายให้วิ่งล่าง 46 เลขออก 46 ออกทั้งคู่เลยออกจับใส่กันเลย 4 กับ 6 เลย แตกทั้ง 2 ตัวเลยค่ะ คุณยายนี่แม่นสุดๆเลยค่ะสำหรับเลขวิ่งเนาะเลขเจาะคุณยายเจาะให้ก็ใกล้เคียงค่ะ เจาะให้ 65 ออก 46 64 เจาะให้ 45 ออก 46 ใกล้เคียงเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเลขเจาะนี่ตัดถิ่มไปก่อนค่ะ เอาแต่เลขวิ่งก่อนค่ะงวดนี้ ตัดเลขเจาะออกไปก่อน เอาแต่เลขวิ่งก่อนแล้วเดี๋ยวโค้งสุดท้ายคุณยายบอกว่าจะมาปล่อยเลข3ตัวแล้วก็เลข2ตัวเนาะค่ะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับได้ดูเนาะและเดี๋ยวก็จะไปตามเซียนตองให้ด้วยเผื่อท่านผู้ชมจะเปรียบเทียบใส่กัน เพราะว่าเลขของน้องเซียนตองก็เข้าเหมือนกันค่ะ เลขวิ่งเข้าทุกงวดเหมือนกัน ก็มีเลขเจาะที่พลาดไปเหมือนกันเนาะค่ะ ก็ เดี๋ยว มาดูมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่า มันสิตรงกับใจท่านผู้ชมบ่หรือว่าจะเอาไปจับใส่เลขกำลังวันเลขปฏิทินเลขอีหยังต่างๆก็ได้เนาะค่ะสำหรับ คลิป ความฝันท่านผู้ชมหลายๆท่านที่รับชมช่องเขยอีสานใต้แน่นอนว่าทุกๆท่านจะชอบดูความฝันเป็นอันดับหนึ่งเนาะในช่องก็เลยมีเลขความฝันเป็นอันดับหนึ่งแต่ทีนี้ ฝันของคนที่เขาฝันแม่น คำเกี่ยวก็จะสังเกตดูว่าบางท่านเคยฝันแล้วออกต่องวด บางท่านเคยฝันแล้วออกโค้งสุดท้ายอย่างที่คนที่ฝันแม่นอย่างเช่น คุณพ่อวุฒิพี่ปุณหรือแม่กบหรือคุณแม่นุชอะไรอย่างเงี้ยเนาะคำแก้วจะ เฮ็ดให้มีสองคลิปสำหรับคนที่ฝันแม่นเนาะค่ะสำหรับคนที่ฝันธรรมดาก็คือแม่นแน่รุดแน่ก็อาจจะตามได้แค่คลิปเดียว ค่ะก็เลยบางคนก็อาจไปออกโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมก็อาจจะไม่ได้ดูเนาะค่ะต่อไปถ้าคนที่เขาฝันแม่นให้ท่านผู้ชมดูทั้งต่องวดและก็โค้งสุดท้ายด้วยเพราะว่าบางทีเหมือนพี่ปุ่นงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะใกล้เลขจะออกพี่ปุ่นมาฝันแล้วมันก็ออกจริงๆ3ตัวเนาะพี่ปุ่นฝัน821มันออก812เนาะค่ะคุณพ่อเอ็กนี่ฝันต่องวดฝันว่าหลานสาวคลอดลูกแฝดมันไม่ออกแต่มาออกฝันที่ก้อนเลขสิออกมือนึงคุณพ่อฝันคำเกี้ยวลงให้ดูวันสุดท้ายก็คือฝันว่านกแก้วอ่ะคุณพ่อเก็บมาจากป่ามาเลี้ยงไว้ในบ้านแล้วก็บอกเลขว่า211มันก็ออก1221เนาะเพราะฉะนั้นบางท่านเขาอาจจะฝันได้ช่วงใกล้เลขออกหรือบางท่านเหมือนแม่กบเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาก็ฝันแล้วก็ออกต่องวดเลยก็มีค่ะก็เลยต้องตามให้อาจจะส่งรอบเนาะสำหรับคนที่ฝันแม่น ค่ะแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามคนที่ฝันแม่นอีกหลายๆท่านเนาะที่คำเกี่ยวยังก็ตามให้เนาะลุงจอยนี่ 4-5 งวดมาเนี่ยติดติดกันยังไม่หลุดเลย ค่ะเดี๋ยวงวดนี้ก็ตามดูต่อแล้วก็มีบางท่านอย่างเช่นคุณป้าปุ๊อย่างเงี้ยฝันแม่นฝันว่า รัชกาลที่5โยนบุหรี่ให้2 มวนอย่างเงี้ยคือตีบ่ได้ตีบ่ถูกเนาะค่ะก็ ยังตามอยู่เพราะว่าแม่นแต่ตีไม่ได้ ค่ะเดี๋ยวก็เอาใหม่เนาะค่ะ แล้วก็เลขวิ่งของคุณยายงวด1ตุลาคม66คำเกี่ยวใส่เบิงเนาะ คุณยายให้มาแล้วค่ะอันนี้1ตุลา66เนาะค่ะ ค่ะคุณยายให้วิ่งบน1กับ9ให้วิ่งบน1กับ9ท่านผู้ชมมักตัวใดคะแล้วก็วิ่งล่าง0กับ2งวดนี้คุณยายให้0ด้วยเนาะล่างมี0กับ2ท่านผู้ชมอาจจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่ติดเลข0ไว้ด้วยก็ได้ ค่ะ0กับ2 ค่ะ แต่คำเกี่ยวนี่สิซื้อ 2 คำเกี่ยวสิซื้อ 25 23 23 นี่เป็นวันเกิดเนาะคำเกี่ยวสิซื้อเผื่อมันออก แล้วก็ 25 ก็เป็นพ.ศ. 2552 เนาะคำเกี่ยวสิซื้ออยู่ค่ะ อันนี้เว้าถึงโตคำเกี่ยวเนาะแต่ท่านผู้ชมก็ชอบไม่ชอบก็พิจารณาดูค่ะ แล้วข้างบนให้วิ่ง 1 กับ 9 อันนี้คำเกี่ยวอายุ 41 ก็สิซื้ออยู่ค่ะ 1441 ค่ะครบรอบเนาะค่ะเผื่อว่ามันออกเนาะค่ะ ค่ะ เลข 9 นี่ตรงกับน้องปาล์มที่ฝันเห็นเลข ที่ท้องพุทธรูป 95 เนาะค่ะ 95 ค่ะ ก็พิจารณาดู ปฏิทินก็มีอยู่ค่ะเลข 2 ปฏิทินจีนเนาะมีเลข 2 อยู่ค่ะ ก็ดูไว้แคปหน้าจอเก็บไว้เนาะค่ะ เลขวิ่งคุณยาย วิ่งบน 1 กับ 9 วิ่งล่าง 0 กับ 2 ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ เดี๋ยวดูเลขอันอื่นๆ อีกประกอบกันเนาะค่ะ ดูเลขฝันเลขอะไรประกอบกันเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาคำเกี้ยวไปขอโชคขอลาภจากศาลปู่ตาจำปานวง เห็นเลข 2 ตัวชัดมากก็คือ 77 ไปออกเลขออมสินและเลขธกสทั้งสองที่เลยแล้วค่ะ ออกออมสินก็ 77ธกสก็ 77 เลขปู่ไปออก ออมสินธกสค่ะ เสียดายบ่มารัฐบาลเนาะค่ะ งวดนี้จะไปขอใหม่ ให้เขยอีสานใต้ไปขอตัวเลขกับปู่ใหม่เนาะค่ะเผื่อว่าปู่จะเมตตาค่ะ แล้วก็คลิปความฝันต่างๆแล้วค่ะท่านผู้ชมหลายท่านบอกว่าอุ้ยเลขคนนั้นคนนี้เข้าไม่เห็นไม่ได้ดู ก็อย่างที่คำเกียวบอกเนาะค่ะ ให้กดตามเอาไว้แล้วก็กดตัวกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนาะค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปของเขยอีสานใต้ในแต่ละคลิปที่คำเกียวและเขยอีสานใต้ตามมาลงให้เนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจให้คนเราฝันนำก็คือทุกท่านจริงใจที่จะนำเสนอความฝัน แต่ว่ามันก็หลุดบ้างเข้าบ้างก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะค่ะ แต่ก็จะพยายามนำเสนอเลขที่มันตรงมาให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ก็ยังว่าล่ะความฝันบางช่วงมันก็แม่นจริง ๆ บางช่วงก็ไม่แม่นคำเกี้ยวงวดที่ผ่านมาก็ฝันว่าไปบ้านเก่าเนาะเลขก็ไม่ออกเขยอีสานใต้ฝันก็ไม่ออกค่ะ แต่ก็เดี๋ยวเอาใหม่ค่ะ เดี๋ยวฝันใหม่ ถ้าฝันก็จะมาเล่าให้อีกเช่นเคยเนาะค่ะคำเกี่ยวกับสื่อความฝันเจ้าของหลายอยู่ค่ะบ่ออกก็เสียดายคือกันอยากให้ท่านผู้ชมถูกนำกับบ่ถูกเนาะค่ะ เดี๋ยวงวด 1 ตุลาคม 66 เรามาตามต่อตัวเลขกันใหม่ค่ะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมช่องเขยอีสานใต้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้โชคดีรวยๆ แล้วก็ถูกหวยงวดที่จะถึงนี้ค่ะ 1 ตุลาคม 66 ค่ะ สวัสดีค่ะ